สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการ แวร์ อิส วัด วัด กับช่อง Where is Where Where Channel ครับ คลิปนี้ทางรายการของเรา พาท่านผู้ชมมายังอำเภอดินแดนที่ไกลออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ นั่นคืออำเภอฮอดครับ ที่ทางรายการของเราได้ปาท่านผู้ชมมา ต้องบอกก่อนเลยว่าอำเภอฮอดเป็นเมืองเมืองหนึ่ง มีเรื่องราว มีเรื่องเล่ามาอย่างยาวนาน อำเภอฮอดหรือเมืองฮอด เรียกชื่อโบราณอีกอย่างได้ว่า พิสดารนคร อำเภอแห่งนี้มีวัดที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายครับ แต่หนึ่งวัดที่เราได้ข้ามแม่น้ำแจ่มมายังอำเภอฮอดนั้น ทางรายการของเราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับวัดท่าข้าม หรือวัดชัยชนะครับ วัดท่าข้ามหรือวัดชัยชนะ ถือได้ว่าเป็นความสวยงามหนึ่งเดียวของล้านนา ที่มีศิลปกรรมกระจกสี จากฝีมือของผู้ช่วยศาสตราจารย์ อัศวินี หวานจริง และอาจารย์อุดมหวานจริง สองผู้เชี่ยวชาญด้านงานศิลปะกระจกในเมืองไทย และคณาจารย์นักศึกษาจากคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ใช้เวลาสร้างสรรค์ถึง 6 ปี ในปี 2554 จนถึงปี 2560 จึงสำเร็จสวยงามตระการตา และเป็นสุดยอดหนึ่งในสองแห่งของประเทศไทย กับศิลปกรรมกระจกในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งแห่งแรกตั้งอยู่ที่วัดมณีจันทร์จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วแห่งที่สองก็อยู่ที่วัดท่าข้าม หรือวัดชัยชนะอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ เสน่ห์และความงามของศิลปะกระจกที่วัดท่าข้าม โดยภาพเล่าเรื่องราวหลักๆ เป็นภาพวิถีวัฒนธรรมชุมชนที่ส่วนใหญ่เป็นชนชาวปากยอ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และบันทึกกิจกรรมประเพณีของชุมชนไว้ให้คงอยู่ นอกจากนี้ที่มีงานไฮไลท์ก็คืองานประดับกระจกในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประทับยืนอยู่ด้านบน และภาพชาวบ้านมารับเสด็จถวายความจงรักภักดีด้านล่างต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเป็นภาพอันน่างดงามเลยทีเดียวครับ วัดท่าข้ามหรือวัดชัยชนะนั้นตั้งอยู่บริเวณชุมชนเทศบาลท่าข้าม ใกล้แม่น้ำแจ่ม เคยเป็นวัดของท่านครูบาจีนาศิษย์เอกของครูบาศรีวิชัย ตั้งอยู่เลขที่ 115 หมู่ 2 ท่าข้าม ตำบลห่างดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดราชมหานิกาย ได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2455 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2510 ครับ วัดท่าข้าม ชื่อเดิมคือวัดชัยชนะ โดยมีนายหม่อง โหม่สวย เป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดและถวายที่ดิน ให้กับพระครูพิสิทธิ์ปุญญาภิรักษ์มหาปุญโญ เจ้าอาวาสวัดท่าข้ามในสมัยนั้น เราจะเห็นได้ว่าที่วัดท่าข้ามหรือวัดชัยชนะนั้น นอกจากจะมีความสวยงามแปลกตา ยังมีความศรัทธาจากชุมชนและทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ สามัคคี สรรสร้างงานศิลปะที่วิจิตรตระการตาสวยงาม ให้คงอยู่ไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบไปครับ ส่วนในโบสถ์หรือพระอุโบสถ ที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 50 ปี ภายในมีความงดงามสุดคลาสสิก ด้วยภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังศิลปะร่วมสมัย ผลงานของอาจารย์วานิช โกวริศ กับภาพเรื่องราวในพระพุทธศาสนา และภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ ร่วมถวายอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และภาพบ้านเรือนวิถีชีวิตวัฒนธรรมชาวล้านนาในอำเภอฮอด ในแต่ละภาคกลางวันและภาคกลางคืน ที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์แปลกตาจากงานจิตรกรรมฝาผนังของวัดอื่นๆ วัดท่าข้ามหรือวัดชัยชนะนั้น ทางรายการของเราอยากให้ท่านผู้ชมที่เดินทางมายังดินแดนของอำเภอฮอด หรือดินแดนพิสดารนคร มาพบกับสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ถือว่าเป็นที่สุดหนึ่งในสองแห่งของประเทศไทย กับงานศิลปกรรมกระจกสี ที่สวยงามวิจิตรการตาเลยทีเดียวครับ แล้วยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่สรรสร้างความวิจิตรงดงาม โดยอาจารย์มานิต โกวริศ ให้ท่านผู้ชมได้มาเยี่ยมชม ณ ที่วัดท่าข้ามแห่งนี้อีกด้วยครับ คลิปนี้หากใครชอบอกชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจหื้อหมู่เฮาชาว แวร์ อิส วัด วัด ได้มีกำลังใจ สืบทอด สร้างสรรค์ผลงาน เซาะหาวัดสวยงาม เซาะหาวัดโบราณ มาสู่สายตาท่านผู้ชมตลอดไปครับ ขอขอบคุณครับ